สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับโมโกโฮแซวคนเดิมค่ะมื้อนี้เฮามาย่างตลาดนัดสว่างแดนดินค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสิย่างเฉพาะโซนอ่าต้นไม้เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งได้เลยค่ะมื้อนี้เฮามาย่างตลาดนัดสว่างค่ะมื้อนี้วันที่ห้าเฮามาเลือกย่างโซนกกไม้บ่อนขายต้นไม้ดอกไม้กกไม้หลายหลายขายดีบ่ใหญ่
อ่า
<laughs> อันเท่าใดล่ะนั่นน่ะ
มีหลายราคาครับร้อยเดียวก็มีร้อยกว่าบาทก็มี
อ๋อ ร้อยกว่าบาทก็มีติอื
ครับครับครับ
มเฮ็ดเอาบ่หรือไปรับมานี่
เออมีโรงงานเด็ดอยู่กับพี่ไม้เลยครับผม
โอ้ โอ้อยู่พิม
โรงงานอยู่กับพี่ไม้เลยครับ
อยู่อำเภอพิมาย
ครับมาจากโคราช
โอ้โคราชพู้นเนาะ
มาละมาจากเทพทุกคนละ
ขายมันหมานเด้อ <laughs>
ถ้าว่าผลที่เขาเอามาแต่ไหนบ่ฮู้แต่ว่าเขาพัดอยู่หั่นละอยู่พี่ไม้หมู่นี่หวายหมู่นี่เอามาจากป่าก็ตัดอยู่เห็นอยู่หั่นละมีโรงงานเด็ดอยู่
อืม
แต่ว่าผลนี่ผมบ่ฮู้เอามาแต่ไหนเขาสั่งเอาเขาโทรเอา
ก็สิจากโรงงานนั่นตั่วเนาะ
ครับครับบ้านดงใหญ่โรงงานอยู่กับบ้านดงใหญ่เลย
เออเอามันหมานเด้อใหญ่เด้อ
ครับผมครับผม
กุหลาบก็งามเนาะ
จ้า
เอาส่วนส้มอันนี้มันราคาเท่าใดล่ะเนี่ย
ร้อยซองหรือร้อยเดียวจ้า
โอ้ร้อยซาวติ
มันเป็นดอกซ้อนจ้ะ
อืมๆๆๆ
ไม่ใช่ดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวจะสูงกว่านี้มากแต่นี่จะเป็นดอก
แม่นแม่นที่ว่าสวนส้มกุหลาบอยู่
ค่ะ
เออนี่
คล้ายๆกันนะคะ
นี่แม่นบ่อืมๆๆเป็นจั่งใดมื้อนี้ขายดีอยู่เนาะ
โอ้ยอย่าเพิ่งจะมาขายดีเนาะ
<laughs> ซบเซาติ
เพราะว่าอันลูกค้าแต่บางคนเขาก็ยังไม่รู้ว่าตลาด
อืมอือๆ
ไอ้จริงๆดึกๆมากอะหกโมงกับลูกค้าก็เต็มแล้ว
ค่ะ
แต่นี่คือว่าลูกค้าก็ยังไม่ค่อยอยู่เขาก็ใจ
ค่ะเอามันหมานค่ะ <laughs> ผักหลายเนาะขึ้นฉ่ายเท่าใดล่ะนี่
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทเนาะ
จ้ะ
ก็สิสิบบาทบ่เดะเนาะอืม
จ้า
สิบบาทได้กินโลดได้กินโดนพร้อมใช้ห้า
ถุงใหญ่ยี่สิบถุงเล็กสิบ
อืม
แม่ค้าร้อยเดียว
<laughs> คือสิเอาน้อยแท้แม่ค้า
ขาย ขายครับแม่ค้า ขายแม่ค้าโลด
โอ้พริก พริกดอกขาวแม่มณี
อันนี้ก็แม่นชุ่มเดียวกันแล้วเนาะ ดอกขาวแม่มานี่ก็คือกันจนขาว
จ้า
<laughs>
ขาว
ถ้าไก่กรอบจะเป็นขาวสั้น
เออ
ได้นะคะ ผักหวานก็ซาวบาท
ใช้เบี้ยผักหวาน
อันนี้
โป๊ยเซียนแคระก็มีพี่น้องดอกน้อยๆแหม สวยสวยสวย อ่า
นี่เด้สามคนคนนี่แหละ
บ่ สามสาวติ
สามสาวแต่ผู้หนึ่งโซ่เฟือเป็นรถไปจอดข้างทาง
โซเฟอร์หรืออิหยังก่อ
โซ่เฟือเงียม
บ่ได้ยินแต่เฟอร์เฟอร์
ถ้าจะโซ่เฟือ
ไปไปไปเลาะให้สนุกเด้อค่ะ
จ้า
ไปเจอใครเอ่ย
สวยคิดว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ย
ทักทายแฟนๆแหน่
จ้าคิดถึงทุกคนนะคะ
นอกจากเบี้ยบักม่วงแล้วสิมีพวก เอ่ออิหยังล่ะทุเรียนพี่น้อง มีทุเรียนไว้ขายพร้อมหลายอย่าง บักพร้าวน้ำหอม โอ้บักมี่
มือไปหดหนึ่งอันยัง พันเดือนละเทือนน่ะเสร็จ
มันเป็นกลิ่นคือแมงแคงนี่บ่
เด็ดดมเมืองเลยครับ
อืม
ไม่ได้แพง
<laughs> เป็นว่านบ่หรือเป็นหยัง
กินได้ครับแม่ครับเป็นคือหวานนี่แหละ
เอาไปเฮ็ดกินจั่งใดนี่
ตำใส่แก้วครับตำใส่ปนใส่แก้ว
เอาไปลนไปเล่นหยังบ่
ฮะ
ไอ้ก่อนสิตำนี่เฮ็ดจั่งใดบ่หรือตำสดสดโลดบ่
ล่างสักวันนี้หน่อยนำลงเลยบาทนี้
<laughs> เออหอมตั่วล่ะ
แมนใส่สักสามสี่ใบหนึ่งโว้ยสุดยอด
เอาเป็นใบพู้นบ่เดี๋ยวนี้
แมนครับไปเป็นใบ
เอ อ
ใบเป็นใบ
หว่านแมงแคงครับพี่น้อง เออกลิ่นหอมคือแมงแคงเลย แมงแคงก็สิแมงแคงขาโป้ไปจั่งซั้นนะ
ไม่ไม่แค่คอได้อันนี้ หอมปันนี่
แมงแคงขาโป้กินนี่ แมงแคงค้อมันคักกว่านี้อยู่ <laughs> เนาะแม่เนาะ <laughs> ตลาดนัดสว่างมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้มาย่างมื้อนี้ก็หลายอย่าง สิเข้ามาแต่โซนอ่า ของบ่อนขายต้นไม้ค่ะ หลาย มีหลายเจ้า เป็นจั่งใดมื้อนี้ คนหลาย ได้ขายดีอยู่
ก็หลายครับ
ก็พอได้ขายอยู่เนาะ
อันว่าหลายซื้อทุกมือ
เออ บ่ค่อยได้ขายปานใด <laughs> คนบ่รู้ตินึกว่ามันปิดอยู่มั้ง
แมน เปิดตลาดใหม่
อืม เอามันหมานค่ะ ดอกอิหยังงามงามอยู่ทางหน้าหั้นค่ะ โอ้ กุหลาบหินมีสีนี่พร้อม โอ้ เราก็เคยเห็น แต่เก่าสิเห็นแต่แดงแดงแม่นบ่ เออเออ พี่น้อง ผักบ้านๆเฮา ใส่อ่อมใส่แกง ได้เบิดค่ะ สิบบาทว่าติ เอองามแท้ เดี๋ยว ซื้อดอก บานชื่นแคระ ปีกายนี่เอาไปปลูกอยู่แต่ว่ามันขึ้นบ่งาม
อืม
ปลูกในเอาอะนะ
จ้า
ปีกายนี่ปลูกในบ่งามเลย
ว่า
มันแล้งแม่นหยังดอก นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอ่อ เฮาก็ย่างตลาดนัดสว่าง ก็มาสุดแล้วนะฮะสำหรับ ในโซน ต้นไม้พี่น้อง อ่า อย่าลืมเด้อทุกวันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเก้า นะสิมีตลาดนัดตรงนี้นะตรงสนามบินสว่างแดนดินแล้วก็รอบนอกสนามบินแล้วก็รอบนอกสนามกีฬา ก็สิมีโซนของเอ่อต้นไม้เราจะซื้อไปปลูก เออจะเป็นผักนางอ่างหญ้ามีเบิดซุอย่างพืช กกไม้ที่ปลูกนำรั้วนำสวนมีเบิดครับพี่น้องที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเก้าให้พี่น้องมาจอบเบิ่งเด้อสำหรับคนที่รัก ที่จะปลูกต้นไม้ หรือผู้ใดซื้อรั้วซื้อสวนใหม่ซื้อดินใหม่เอออยากเอาไปปลูกให้พี่น้องแวะมาตลาดนัดสว่างแดนดินโลดเพราะว่าสิมีครบเบิดนะไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล เออจะเป็นผลไม้ที่ ราคาแพงๆคือจั่งอินทผลัม คือจั่งหมากทุเรียนจั่งซี้เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกในสวนเราได้นะ เอาจั่งใดก่อนจากก่อนลากันไปอย่าลืมเด้อกดแชร์กดไลก์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่ง เอ่อ ช่องโมโกโฮแซวในเด้อค่ะเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆอ่าช่วงนี้ลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ